สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยกับบรรยากาศเย็นๆนะคะ เมื่อเช้านี้ฝนตกที่สมุทรสาคร วันนี้ท้องฟ้าก็เลยมืดครึ้ม แถวแถวบ้านเพื่อนๆฝนตกกันบ้างไหมคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจในสวนเล็กๆของเราว่า ในสวนเรามีกะเพรากี่ชนิด เดี๋ยวแอ๊ตเสรีจะพาไปดูเลยค่ะ ว่าในสวนเล็กๆเนี่ยมีกะเพรากี่ชนิด และก็แต่ละชนิดมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาเริ่มสังเกตที่ต้นกะเพราขาวกันนะคะ ลักษณะต้นกะเพราขาวก็จะมีลำต้นและก้านเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกะเพราแดงกันต่อเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นลักษณะของกะเพราแดงนะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆ จะมีใบออกสีม่วง ลำต้นและก้านก็เป็นสีม่วงเช่นกันค่ะ แต่ว่าเขาก็จะจำแนกเป็นชนิดกระเพรากะเพราแดงนะคะ นี่ค่ะ แดงถึงดอกเลยนะ นี่เรียกว่ากะเพราแดง แล้วนี่จะเป็นกะเพราลูกผสมนะคะ สังเกตจากลำต้นก็จะออกสีม่วงแดง แต่ใบจะเป็นสีเขียว ก็คือการผสมพันธุ์กันระหว่างกะเพราขาวกับกะเพราแดง ค่ะ แล้วคุณสมบัติของกะเพราขาวกับกะเพราแดงก็จะจะต่างกันออกไปนะคะ ส่วนลูกผสมนี้จะมีคุณสมบัติกลิ่นคล้ายๆออกไปทางสีขาวมากกว่า แต่สำหรับกะเพราแดงนี้ ก็จะมีกลิ่นฉุนรุนแรงกว่า สำหรับคนที่ชอบเผ็ดร้อนนะคะ อย่างเช่นเผ็ดผัดกะเพราเนื้อหรือว่าผัดกะเพราอะไรที่มีกลิ่นคาวเยอะๆ กะเพราแดงก็จะเหมาะ ทำให้ชูรสชาติขึ้นมานะคะ สำรวจไปสำรวจมาไม่ได้การแล้วค่ะเพื่อนๆ สังเกตดูสิ่งนี้ไหมคะ เจอมดค่ะ เจอมดกับเพี้ย ทำให้ใบกะเพราหงิก นี่ค่ะ ทำยังไงกันดี กะเพราแอ๊ตเสรีถึงจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ดูค่ะเพื่อน ไม่ได้การแล้วค่ะ แบบนี้เราต้องหาวิธีมาไล่เขาแล้วค่ะ มดกับเพี้ยจะเป็นของคู่กันนะคะ ตรงไหนมีเพี้ย ตรงนั้นก็จะมีมด เพราะว่ามดเขาจะพาเพี้ยขึ้นมาบนต้นกะเพราของเราเพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงที่ตูดเพี้ยนะคะ ถ้าเราจะกำจัดเพี้ยเราก็ต้องกำจัดมดด้วยนะคะ แล้ววันนี้แอ๊ตเสรีก็จะพาหาวิธีไล่เพี้ยนะคะ จากของในสวนที่เรามี ไปกันค่ะค่ะ จากการที่เราไปสำรวจกะเพราเมื่อกี้นะคะ ก็ไปเจอเพี้ยกับมดเข้า แอ๊ตเสรีก็เลยจะพาทุกคนมาหาวิธีไล่เพี้ยไล่มดนะคะ แอ๊ตเสรีจะใช้พริกฟักทองนี่แหละค่ะ เป็นตัวไล่ เพราะว่าในสวนในสวนของแอ๊ตเสรีนะคะ จะปลูกพริกไว้ สองสาม ชนิด แต่รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละ มันจะเผ็ดที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันเลยค่ะเก็บสักหนึ่งกำมือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำใส่น้ำแล้วก็ไปฉีดไล่มดกันค่ะ พริกฟักทองนี่นะคะ จะมีเม็ดเยอะแล้วก็เผ็ด มันน่าจะสามารถไล่ไอ้เจ้าเพี้ยกับเจ้ามดไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันก่อน อืม ขนาดเก็บเฉยๆกลิ่นยังฉุนเลยค่ะ แต่ว่าแอ๊ตเสรีเคยกินนะ พริกตัวนี้ ก็เผ็ดดี นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไล่แล้ว เราก็จะ ไปโขลกแล้วก็ผสมน้ำฉีดกันเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับสูตร ไล่เพี้ยไล่มดของเราวันนี้ แอดจะใช้พริกฟักทองประมาณ ครึ่งถุง ครึ่งถุงแกงอะค่ะ แล้ววันนี้ เราก็จะมา ทุบมัน ง่ายๆเลยค่ะ ก็ ทุบ ทุบให้ละเอียดเลยค่ะ อืม ง่ายๆตามวัตถุดิบที่มีนะคะ เกษตรไม่ยากค่ะ ขนาดเรายังเผ็ดเลย เพี้ยกับมดไม่เผ็ดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ ทุบค่ะ เป็นพริกอย่างอื่นก็ได้นะคะ พริกป่น พริกขี้หนู พริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีว่าที่สวนได้ปลูกพริกฟักทองไว้ มันเผ็ดที่สุดในสวนแล้วค่ะ ก็เลยเอาใช้ตัวนี้แหละ อืม กลิ่นเผ็ดมาแล้วค่ะ ไม่ต้องเตรียมครกอะค่ะ ที่สวนเรามีอะไรก็ใช้ไป นี่ค่ะ ได้ใช้ค้อนนี่แหละทุบเลย พริก พริกเท่านี้นะคะ กะเอา แล้วก็ เติมน้ำไปหนึ่งลิตร ตวงมาแล้วนะคะ หนึ่งลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร เติมพริกลงไปเลยค่ะ อืม ล้างถุงหน่อย ความเผ็ดของพริกมันจะอยู่ที่เมล็ดนะคะ ชุบ ง่ายๆเลยค่ะ มันบ้าน ไม่ต้องหาอะไร หาของที่อยู่ในสวนเรานี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเศษพวกเมล็ดพวกอะไรเนี่ย มันจะไปติด อยู่ที่ ฟอกกี้เรา แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วส่วนที่เหลือแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ พรุ่งนี้ค่อยมาใช้ต่อได้ค่ะ แต่วันนี้รีบ อยากเห็นว่าเพี้ยมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ อีกรอบนึง นี่ค่ะ ได้แล้ว หนึ่งลิตร นี่คืออาวุธของเรา พร้อม พร้อมที่จะยิง ไปลุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าไอ้เจ้ามดกับไอ้เพี้ยเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฉีดเลยนะคะ อันนี้คือ น้ำพริกของเรา แล้วก็ฉีดใต้ใบด้วยนะคะ ฉีดใต้ใบด้วย อันนี้ก็ฉีดด้วยนะคะ ตามที่ใบหยิกงอ ฉีดให้ทั่วๆเลยค่ะ อืม กลิ่นฉุนมากเลยค่ะ ขนาดเราอยู่นั่งอยู่ตั้งไกล ก็ จะสำลักแล้ว ฉุนมาก ฉีดให้ทั่วๆเลยค่ะ ต้นไหนที่มีใบหยิก อันนี้ก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันมา ไล่ไปก่อนค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะคะ ไล่ให้หมด อย่าให้เหลือ นี่ค่ะ ฉีดให้หมดเลย คอยดูว่า มันจะหนีไหม ง่ายไหมคะเพื่อนๆ วิธีการไล่เพลี้ย แต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มความถี่ด้วยนะคะ อาจจะเป็น สองวันครั้ง สามวันครั้ง เราคอยมาสังเกต ว่าเจ้ามดกับเจ้าเพลี้ยเนี่ย เหลือปริมาณเท่าเดิมหรือเปล่า หรือว่า เหลือปริมาณน้อย อันนี้ไม่ได้ฆ่าเขานะคะ เป็นการไล่ ค่ะ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ ว่าแอ๊ตเสรีจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร สวัสดีค่ะ